สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่งานสัมมนาเบื้องหลังปลายปากกาวิชากำลังภายในที่แท้จริงครับ <coughs> งานสัมมนานี้นะครับจัดโดยสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยประเทศจีน และสมาคมรักสุขภาพสากลครับ <coughs> ผมสุรสิทธิ์ลิศมิตรชัยนะครับเป็นกรรมการของทั้งสองสมาคมเลย วันนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรตินะครับมาเป็นพิธีกรในวันนี้ <coughs> ก่อนอื่นนะครับต้องขอเรียนให้ทุกท่านทราบก่อนว่าในงานสัมมนานี้นะครับจะมีการถ่ายทอดสดและบันทึกบรรยากาศในงานเพื่อใช้เผยแพร่ในโอกาสถัดไปด้วย ก่อนอื่นเลยก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้ทุกๆคนที่มารวมกันที่นี้เนี่ยจะมีจุดร่วมกันอย่างหนึ่งคือทุกๆคนเนี่ยสนใจในวิชากำลังภายใน นะครับ <coughs> บางท่านเนี่ยก็อาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากการอ่านนิยายกำลังภายในดูหนังกำลังภายในมาตั้งแต่เด็กนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์ได้ฝึกฝนวิชากำลังภายในต่างๆฝึกวิชาชี่กงฝึกไทเก๊กต่างๆมานะครับ <coughs> วันนี้นะครับในงานสัมมนาของเราเบื้องหลังปลายปากกาวิชากำลังภายในที่แท้จริงทุกท่านก็จะได้มาร่วมรำลึกถึงจอมยุทธ สำนักยุทธต่างๆรวมถึงวิทยายุทธนะครับที่มีชื่อเสียงต่างๆในในนิยายจีนพร้อมกับลงลึกถึงประวัติศาสตร์ที่มาต่างๆด้วยโดยวิทยากรรับเชิญท่านแรกครับคุณอภิวัฒน์สุนันท์ยืนยงหรือคุณการ์ตูนสุดยอดแฟนพันธุ์แท้กิมยงขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ครับอย่าลืมเลือกเบอร์สองนะครับ เห็นใกล้แล้วนะครับ
เบอร์สองสีส้มนะฮะโอเค
ครับผม
ครับนอกจากนี้นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็ยังจะได้รับความรู้ความเข้าใจแบบเจาะลึกกันเลยนะครับถึงเบื้องหลังของวิชากำลังภายในในนิยายที่เรารู้จักนะครับว่าในความจริงแล้วเนี่ยวิชาไหนมีจริงฝึกได้จริงนะครับคนสมัยก่อนเนี่ยเขาฝึกกันเพื่ออะไรฝึกแล้วได้ประโยชน์อย่างไรนะครับ โดยวิทยากรผู้ทรงเกียรติของเรานะครับประธานสมาคมรักสุขภาพสากลอาจารย์สุรศักดิ์องค์อาจถาวรผู้บำเพ็ญเพียรในวิชาลมปราณขั้นสูง สืบทอดวิชาจากสำนักชวนจินและบูตึงมาโดยตรงนะครับ จริงๆจะเรียกว่าอาจารย์ของเราเนี่ยก็เป็นศิษย์น้องของก๊วยเจ๋งก็ว่าได้นั่นเองนะครับ <laughs> โอเคในช่วงแรกของการสัมมนานะครับเราจะเป็นช่วงของการบรรยายแล้วหลังจากนั้นจะมีการพักเบรกสิบห้าเอ่อ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับช่วงครึ่งหลังจะเป็นช่วงของการฝึกจริงวันนี้ทุกท่านนะครับที่มาเนี่ยก็จะพิเศษเป็นอย่างยิ่งเลยจะได้ฝึกสัมผัสลมปราณด้วยว่าลมปราณที่เห็นในหนังในภาพยนตร์เนี่ยมันมีจริง นะครับนอกจากนี้ครับวันนี้เนี่ยเราจะมีคณะจอมยุทธ ที่จะมาสาธิตแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยได้สัมผัสพลังจากการรำมวยรำวิทยายุทธต่างๆนะครับในช่วงครึ่งหลัง โอเคก่อนอื่นนะครับก็เข้าสู่ช่วงแรกของเรานะครับก็ต้องขอให้คุณการ์ตูนเนี่ยสุดยอดแฟนพันธุ์แท้กิมยงของเราเนี่ยช่วยนำพาทุกท่านครับเข้าสู่โลกในนิยายให้หน่อยเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็สำหรับเรื่องนิยายของกิมยงเนี่ยฮะ เรื่องที่ทำให้กิมยงเป็นที่รู้จักไปทั่วเลยเนี่ยย่อมหนีไม่พ้น แป๊บนึงนะครับย่อมหนีไม่พ้นเรื่องราวของมังกรหยกนะฮะพอดีเก้าอี้ผมว่ามันตัวเล็กไปนิดนึงนะครับ ไม่ไม่ใช่เนาะนะฮะ <laughs> ก็ เป็นเรื่องราวของมังกรหยกนะครับซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเกิดจาก นักพรตคนหนึ่งคือถ้าไม่มีนักพรตคนนี้เรื่องราวมังกรหยกไม่เกิดขึ้นเลยคือถ้าสองคนที่ชื่อเอี้ยที่ซิมแล้วก็กล้วยเส้าเทียนที่นั่งดื่มเหล้าอยู่แล้วก็ไม่เรียกนักพรตคนนี้เข้ามาเรื่องราวมังกรหยกไม่เกิดอะไรเลยนะครับไม่เกิดอะไรขึ้นแน่นอนแต่บังเอิญสงสัยเห็นแกถือของแปลกๆเข้ามาก็เลยเกิดเรื่องมังกรหยกขึ้นนะ ก่อนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีเรื่องราวของห้ายอดยุทธที่สู้กันก็คืออ่า มารบูรพาอึ้งเอียซือพิษประจิมเอาเยงหงยาจกอุดรอั้งชิกงแล้วก็ราชันทักษิณต้วนตีเหงซึ่งมีการต่อสู้กันสี่คนแล้วก็คนที่ชนะเนี่ยก็คือเฮงเต็งเอียงหรือหวังฉงหยาง นะครับแต่ว่าเราจะสังเกตเลยว่าในเรื่องราวของมังกรหยกเนี่ยวิทยายุทธของชวนจินเนี่ยกลับไม่ได้เป็นวิทยายุทธที่โดดเด่น กลับกลายเป็นวิทยายุทธแบบอ่ะถ้าเป็นมารบุรพาเราจะชัดเจนเลยแกจะมีวิชาดัชนีศักดิ์สิทธิ์ดีดตุ้มเพลงเตะเอ้ยอะไรเอ้ยหรือค่ายกงค่ายกลของแกส่วนถ้าเป็นแบบเอ่อเอาเอียงหงแกก็จะมีพิษแล้วก็มีพลังคังคกผมคงไม่ต้องโชว์ใช่ไหมครับพลังคังคก อังชิกงอย่างเงี้ยก็จะมีฝ่ามือพิชิตมังกรหรือราชันทักษิณจะเป็นดัชนีเอกสุริยัน นะฮะซึ่งวิชาของเฮงเต็งเอียงเนี่ยคือจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่ากิมยงตอนที่แกเขียนนะครับฉบับแรกที่ลงหนังสือพิมพ์อะวิชาดัชนีเอกสุริยันเนี่ยเป็นวิชาของ เอ่อ เฮงเต็งเอียงแล้วค่อยไปถ่ายทอดให้กับราชันทักษิณอีกทีหนึ่งแต่ว่าพอแก้ไขฉบับที่สองแล้วก็สงสัยตอนนั้นอาจจะคิดอยากเขียนเรื่องแปดเทพอสูรมังกรฟ้าเพื่อทำมาหากินอีกนิดนะฮะแกก็เลยให้เขียนเป็นวิชาประจำตระกูลของตระกูลต้วนนะครับเดี๋ยวไม่มีวิชาสืบทอดกันมันจะอยู่ลำบากนะครับ ทำนองนั้นเดี๋ยววิชาดัชนีเอกสุริยันหรืออะไรแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวท่านอาจารย์จะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีจริงหรือว่ามีอะไรยังไงแบบนั้นซึ่งเราจะไม่เห็นเลยแล้วก็จะมีอีกวิชาหนึ่งที่เป็นวิชาขึ้นชื่อของเฮงเต็งเอียงก็คือวิชา ธาตุธรรมชาติพลังธาตุธรรมชาติผมนั่งอ่านธาตุธรรมชาติแล้วก็มีคนเดียวที่ใช้ในเรื่องหรือศิษย์น้องของแกอย่างจิวแปะธงอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้มีการใช้นะครับเป็นวิชาแบบคล้ายๆวิชาเฉพาะของแกตั้งหากเข้าไปอีกทีหนึ่งเลย ซึ่งเราเลยแบบไม่ค่อยได้เห็นวิทยายุทธชุดนี้หรือว่าวิทยายุทธของแก๊งนี้เท่าไหร่ที่ที่จะเอามาโดดเด่นก็เลย ต้องให้อาจารย์แถลงไขแล้วครับว่าวิทยายุทธของชวนจินกาเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นลักษณะไหนแล้วมันเก่งไหมเพราะว่าในเรื่องถ้าไม่มีจิวแป๊ะทงนะชวนจินกาศิษย์แกแต่ละคนอะ ไม่ได้เก่งเลยครับอาจารย์ เชิญอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณมากครับ ก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาบอกที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมผมถึงมาฝึกวิชาพวกนี้ แรกเริ่มก็คงคล้ายๆกับการ์ตูนนะครับตั้งแต่ชั้นประถมเนี่ยพออ่านหนังสือกำลังภายในก็ติดนะครับสมัยนั้นจำได้นะครับเงินก็ไม่ค่อยมีก็ตระเวนไปตามร้านหนังสือเพราะว่าหาหนังสือเกี่ยวกับ กำลังภายในยากแต่ละร้านมีไม่กี่เล่มนะครับตะเวนเดินตั้งแต่แถวสาทรร้านเช่าหนังสือตะเวนเดินไปถึงสำเพ็งนะครับ ทั้งร้านในกรุงเทพก็เรียกว่าไล่อ่านจนหมดเลย นะถ้าสมัยนั้นมีการประกวดแฟนพันธุ์แท้คงได้ไปประกวดเหมือนกัน ทีนี้ตอนที่อ่านเนี่ย แฟนกำลังภายในอ่านแล้วคิดยังไงครับคิดว่าเป็นเรื่องจริงทำได้จริงไหม ตอนเด็กๆก็ไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นเท่าไหร่เป็นความฝันเป็นจินตนาการที่รู้สึกสนุก สนุกเป็นอย่างมากเข้าไปอยู่ใน จินตนาการ จนกระทั่งมาอายุประมาณก่อนสี่สิบนิดหนึ่งนะครับปรากฏว่าชีวิตมีปัญหาเป็นอย่างมากร่างกายเจ็บป่วยด้วยโรคภัยต่างๆเป็นจำนวนมากนับได้ประมาณยี่สิบโรค แล้วก็เป็นกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มที่แพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยคือเมื่อก่อนผมสอนอยู่ที่มหิดล จะมีลูกศิษย์เป็นหมอจะมีเพื่อนเป็นหมอเยอะมาก ก็พบว่าโรคที่ตัวเองเป็นอยู่เกือบยี่สิบโรคเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่การแพทย์แผนปัจจุบัน รักษาได้ไม่ค่อยเก่ง ทำได้แก่ประคองอาการอย่างเช่น ถ้าเป็นโรคความดันสูงโรคหัวใจ โรคเบาหวานพวกอย่างนี้พวกเราไม่เคยได้ยินว่ารักษาหายได้ต้องกินยาไปตลอดชีวิต นั่นคือชะตากรรมของผมก่อนก่อนที่อายุสี่สิบชีวิตรู้สึกมืดมนเป็นอย่างมาก พอมืดมนเนี่ยก็ในตอนนั้นฉุกคิดได้ข้อหนึ่ง สิ่งที่รักษาหมอที่เป็นเพื่อนก็บอกว่าโรคนี้เนี่ยการแพทย์ปัจจุบันรักษาไม่ได้ ได้แต่ประคองประการ ให้เอง แล้วก็ต้องคอยดูแลตัวเองชีวิตมืดมนมาก ก็เลยคิดว่าถ้าหมอรักษาไม่ได้ก็จะหาวิธีรักษาตัวเอง ก็ค้นหามาเรื่อยๆจนกระทั่งเจอร่องรอยนะครับร่องรอยนั้นก็คือสิ่งที่ตัวเองอ่านตอนเด็กๆวิชาลมปราณแล้วก็กำลังภายใน เป็นโชคดีพอเริ่มฝึกปุ๊บเนี่ยนะครับตั้งแต่ฝึกตอนแรกๆเลยเนี่ยไปเจอวิชาที่สืบทอดมาจากสำนักชวนจิน นะครับผมถ่ายทอดอยู่ในคลิปกับอยู่ในช่อง Facebook ของผมโดยมาทำให้มันง่ายขึ้นสำหรับคนเพิ่งเริ่มฝึกก็ได้ผลเร็วมากคือวิชาที่เรียกว่าพลังวัชระ นะครับพลังวัชระของสายชวนจินตัวนี้เนี่ยนะครับคนที่เรียนมีไม่เยอะเท่าไหร่ ฝึกจากพลังภายนอกเข้าสู่พลังภายใน งั้นพลังภายนอกนี่ฝึกง่ายมาก พอฝึกไปได้สักช่วงหนึ่งก็โชคดีนะครับเจอสายที่ต่อเนื่องมาอีกว่าฝึกจากข้างใน ครับพลังวัชระจะเป็นท่าเหมือนกับบริหารร่างกายนะครับแต่บริหารโดยที่ผสานกายกับผสานปราณแล้วก็จิตเข้าด้วยกันแต่เน้นในแง่ร่างกายเป็นหลัก แต่พอมาเจอช่วงชุดที่สองเนี่ยนะครับโชคดีที่ผมเรียนเเป็นชุดลมปราณนะครับซึ่งเป็นเคล็ดสุดยอดของสำนักชวนจินที่เรียกว่า พลังธาตุธรรมชาติ พลังธาตุธรรมชาติเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วน อันหนึ่งเรียกว่าเป็นพลังธาตุธรรมชาติหลังกำเนิด แล้วก็ก่อนกำเนิด ของหนังสือที่เขียนไว้ว่าอาจารย์เฮงตงเอียงฝึกพลังธาตุธรรมชาติเนี่ยหมายถึงพลังธาตุธรรมชาติก่อนกำเนิด ในภาษาจีนใช้คำว่าเซียนเทียงกง พลังธาตุธรรมชาติก่อนกำเนิดเนี่ยเข้าได้ยาก ครับ ดังนั้นในวิชาที่เจ็ดบรรพชิตชวนจินฝึกเนี่ยไม่ได้เขียนโดยตรง แต่ถ้าอ่านเนี่ยก็จะรู้ว่าฝึกได้แค่พลังธาตุธรรมชาติหลังกำเนิด ยังไม่ใช่ก่อนกำเนิด ระดับที่ก่อนกำเนิดได้ก็จะมีอยู่สองคนนะครับ คือจิวแป๊ะทงกับ อาจารย์เฮงตงเอียง ทำไมถึงบอกอย่างนั้น เซียนเทียงกงของวิชาของสำนักชวนจินมีชื่อเสียงมาก เอ่อจะมีกลุ่มวิชาที่เรียกว่าชี่กงนะครับ มีประมาณ ห้าพัน วิชาเนี่ยนะครับ ใน ห้าพัน วิชา วิชา ธาตุธรรมชาติ ลมปราณธาตุธรรมชาติเนี่ยจัดอยู่ในลำดับแรกๆ เป็นหัวกะทิมากๆ แล้วก็เป็นวิชาในตำนาน ทำไม ครับ ฝึกขั้นต้นสำเร็จเนี่ยชีวิตจะยืนยาว ยืนยาวแค่ไหนแล้วแต่ตัวเองกำหนด แล้วที่สำคัญมีวิชาย้อนวัยได้ สมมุติว่าแก่มากๆแล้วย้อนวัยเนี่ยที่เรียกว่าชราคืนสู่ทารก นั่นคือจิ๋วแป๊ะถงนั่นเอง ตัวนี้เรื่องจริงในประวัติศาสตร์มีอย่างนี้ครับ จักรพรรดิเจงกิสข่านในมังกรหยกก็มีนะครับ เชิญอาจารย์ครูชิวกีเข้าไปพบ สาเหตุที่เข้าไปเชิญไปพบเพราะว่าได้ข่าวมาว่าฉายาคือผู้อมตะ ฝึกวิชาเคล็ดวิชาอมตะตัวนี้ เชิญเข้ามาเพื่อที่จะร่ำเรียนวิชา เนื่องจากว่าตอนนั้นเจงกิสข่านเข้าสู่บั้นปลายของชีวิตแล้ว ก็เรื่องราวในตำนานก็เป็นอย่างนั้นเลย นะครับ เหมือนกับที่เขียนในมังกรหยกเลย อาจารย์ครูชูกีก็ดีมากนะครับ พาบรรดาศิษย์ไปเจ็ดคนมั้งนะครับ เดินทางโรงแรม สิบแปด คนนะครับ ขอบคุณครับ สิบแปด คนนะครับ มีชื่อจริงเขียนอยู่ในประวัติศาสตร์ทั้งหมดเลย ถูกจารึกอยู่ในวังของ เจงกิสข่านนะครับ ของราชวงศ์หยวนนะครับ แล้วจักรพรรดิเจงกิสข่านก็สร้างวัดให้สืบทอดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เรียกว่าวัด ไปหยุนกวนอารามเมฆขาว อยู่ที่ปักกิ่ง ใครมีโอกาสก็ไปนะครับ สายนี้ยังอยู่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ลูกศิษย์ของอาจารย์เฮงตงเอียงทั้งเจ็ดคน นะครับ ก็ยังสืบทอดวิชามาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ครับ ดังนั้นวิชาที่มีชื่อเสียงมากของชวนจินที่ การ์ตูนถาม แล้วก็เป็นทั้งวิชาในตำนานกับคนภายนอกรู้จักเนี่ย ผมตั้ง ใช้เซียนเทียงกงตัวนี้เนี่ยนะครับ ชื่อจริงของเขาที่ใช้กันอยู่เนี่ยมักจะใช้คำว่าซิ่งมิ่งซวงซิ่ว ซิ่งมิ่ง ซวงซิ่ว ซวงซิ่วแปลว่าบำเพ็ญคู่ บำเพ็ญคู่อะไร ซิ่งกับมิ่ง มิ่งแปลว่าชีวิตแปลว่าร่างกายก็ได้ นะครับแปลว่าชีวิต เพราะฉะนั้นพอฝึกตัวนี้แล้วร่างกายจะแข็งแรงอายุยืนยาวอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวได้นาน คือดึงศักยภาพของชีวิตกับร่างกายเข้ามาใช้จนกระทั่งถึงขีดสูงสุดได้นั่นเองทะลวงข้อจำกัดทั่วไปได้ถึงเรียกว่ามิ่ง ซิ่งคืออะไรตัวนี้เป็นวัตถุที่แท้ที่แท้จริงของสำนักเต๋าในการฝึกฝน ซิ่งนี่คือส่วนที่ถ้าแปลเป็นภาษาจีนซิ่งเนี่ยจะแปลว่าคุณสมบัติที่แท้จริง ของเราพูดให้เข้าใจง่ายหน่อยก็คือว่าฝึกในส่วนของจิตวิญญาณ ดังนั้นวิชาซิ่งมิ่งซวงซิ่วเนี่ย จะฝึกบำเพ็ญคู่ฝึกฝนบำเพ็ญคู่ของร่างกายและจิตวิญญาณไปพร้อมๆกัน อันนี้คือแก่นหลักของวิชาของชวนจินแล้วก็วิชาชั้นสูงสุด ทีนี้มองในแง่ของวิทยายุทธบ้าง ฝึกซิ่งมิ่งส่งซิ่วและเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับฝึกสำเร็จขั้นต้นเนี่ยของชวนจินเนี่ยวิชาซิ่งมิ่งส่งซิ่วเนี่ยมีสิบหกขั้นเรียกว่าวิชาลมปราณ ซิ่งมิ่งส่งซิ่วสิบหกขั้นนะครับของบูตึงนะครับรายละเอียดเนื้อหา step ต่างๆคล้ายๆกันแต่แบ่งเป็นแค่สิบขั้น อยู่ในสายเต่าเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นในสายของชวนจินสิบหกขั้นเนี่ยฝึกสำเร็จขั้นแรกขั้นแรกเนี่ยถึงประมาณขั้นที่สี่จะมีวิชาที่ ผมใช้คำว่าสร้างสเต็มเซลล์ให้เกิดขึ้นในร่างกาย regenerate ร่างกายใหม่แล้วก็คืนชราชราคืนสู่ทารกได้ ครับพอฝึกหนึ่งได้ขั้นนี้เนี่ยนะครับเงื่อนไขแรกก็คือว่าชีพจรหยิมตกต้องเชื่อมได้ อ่าอันนี้ออกมาเยอะมากชีพจรหยิมตกชีพจรหยิมตกเนี่ยเข้าใจง่ายๆนะครับ จากศีรษะ จากบริเวณจุดตันเถียนที่อยู่ใต้สะดือนะครับอ้อมขึ้นมาในแนวของกระดูกสันหลังขึ้นมาถึงกระหม่อม แล้วก็ลงมาถึงริมฝีปาก ข้างในนะครับข้างในไม่ใช่ริมฝีปากเพดานปาก การ์ตูนยิ้มสวยมาก ครับตัวนี้จะเป็นเรียกว่าชีพจร ตก นะครับตัวนี้จะโคจรในลักษณะที่เป็นหยางโคจรแบบแกร่งกร้าว แล้วก็จากข้างในของริมฝีปากเนี่ยข้างในของเพดานปากถ้าเราแตะลิ้นเชื่อมปุ๊บเนี่ยมันก็จะเชื่อมมาด้านหน้าแล้วก็ลงมาแล้วก็มาถึงตันเถียนอันนี้เป็นชีพจรที่เรียกว่า หยิม เป็นชีพจรของหยินเชื่อมตัวนี้ได้เนี่ยในหนังสือวิทยายุทธจะเขียนไว้ว่าพอเชื่อมตัวนี้ได้ก็เหมือนกับเป็นสุดยอดวิชาฝีมือ ในความเป็นจริงเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง ของสุดยอดวิชาฝีมือ พอเชื่อมตรงนี้ได้ ในวิชาของเต๋าจะฝึกตัวนี้ก่อนเลยที่ผมนั่งสมาธิ พอเชื่อมตรงนี้ได้ปุ๊บก็จะเริ่มเข้า step ต่อไปและเป็นธรรมชาติมาก พอถึงจุดหนึ่งนะครับลมปราณจะรวมอยู่ภายในแล้วก็เกิดบางภาวะที่เรียกว่าสร้าง เอ่อเม็ดพลังนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นเม็ดพลังตัน นะครับที่ตันเถียนเม็ดพลังไล่ตันหรือว่าตันเพราะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่พิเศษมาก จากนั้นก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงแล้วค่อยๆยกระดับเปลี่ยนแปลง พอเข้าสู่ขั้นกลางเนี่ย จิตปัญญาจะเปิด นะครับปัญญาในรูปลักษณ์ต่างๆจะเปิดนะครับคือเรียนอะไรก็จะง่ายมากเหมือนกับที่ก๊วยเจ๋งเรียน ถ้าจำได้ตอนแรกที่ก๊วยเจ๋งฝึกกับเจ็ดประหลัดกังน้ำเนี่ยฝึกแล้ววิชาไม่ก้าวหน้า จะ ตัวเองก็คิดว่าตัวเองงี่เง่าอาจารย์ก็คิดว่าก๊วยเจ๋งงี่เง่าเพราะทำอะไรก็ไม่สำเร็จ สุดท้าย นักพจน์เบ้งเง็กมาสอนวิชาให้สอนวิชาอะไรให้ สอนวิชานั่งยังไงนอนยังไง เคลื่อนไหวยืนยังไง หายใจอย่างไรพอสอนดังนั้นปุ๊บค่อยเจ๋งค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป ครับที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าหนึ่งร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงลมปราณก่อกำเนิด แล้วก็ พอถึงวาระหนึ่ง ปัญญาเริ่มก่อกำเนิดดังนั้นเรียนอะไรก็ง่าย นะครับในวิชาของวิทยายุทธหรือว่าลมปราณเนี่ยนะครับจะฝึกสามตัวไปพร้อมกันคือจิตกายแล้วก็ปราณ ถ้าตอบตรงๆว่าวิชาของชวนจินที่สืบทอดในปัจจุบันเนี่ยในสายวิทยายุทธโดยตรงเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ แต่ที่โดดเด่นมากก็คือการฝึกกายจิตและปราณโดยเฉพาะวิชาในตำนานว่าฝึกแล้วทำให้เรียกว่าเป็นเคล็ดวิชามตะอายุยืนยาวอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวย้อนวัยได้ฝึกถึงขั้นกลางขึ้นมาหน่อยจิตปัญญาจะเปิดนะครับจะหยั่งรู้สิ่งต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับการทำเป้าหมายชีวิตให้ประสบความสำเร็จมีความสามารถพิเศษทางจิตเกิดขึ้นเหมือนกับที่เมื่อกี้บอกว่าอาจารย์เฮงเต็งเอียงโยนล่มไปห่างไปสองร้อยหลีก็รับได้ ครับในความเป็นจริงอาจจะไม่ถึงแค่นั้นแต่ว่าจะมีความสามารถพิเศษต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ขั้นสุดท้ายของ วิชานี้ ก็จะอยู่ในขอบเขตที่ทางพุทธเรียกว่าตรัสรู้ รู้แจ้ง ในของจีนจะไม่ใช้คำนี้ของจีนจะใช้ว่า ฟ้ามนุษย์เป็นหนึ่งเดียว นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของสำนักเต๋านั่นเองคือ รู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้งพร้อมๆกับ รู้จักจักรวาลเข้าใจจักรวาลเข้าใจความลี้ลับของจักรวาลทั้งหมดแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันนั่นคือเป้าหมายสูงสุด นะครับถ้าถามว่าวิชาสูงสุดของสำนักชวนจินคืออะไรคือส่วนนี้นั่นเองฟ้ามนุษย์เป็นหนึ่งเดียว ดังนั้นถ้ามาเรียนเกี่ยวกับวิทยายุทธต่างๆก็จะเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วซึ่งก๊วยเจ๋งก็คงเป็นตัวอย่างตัวนั้น